เอาล่ะทุกคนตอนนี้นะครับใครที่กำลังตามหาหูฟังอยู่นะครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้จริงทุกวันนะครับเป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เรา ใช้นานมากเป็นปี2ปีได้แล้วแหละตอนนี้ ก็คิดว่าน่าจะอยู่เข้ามาปีที่2แล้ว ซึ่งใช่ปีที่2แล้วตอนนี้นะครับก็เป็นนี่เลยหูฟังตัวนี้นะครับ Hoco มันมีหลายสีนะมีสีดำสีขาวแล้วก็มีสีเงินด้วยมั้งไม่แน่ใจแต่เลือกสีขาวมามันดูแบบไฮโซนะดูหรูหราอ่ะ ว่าด้วยเรื่องเสียงเสียงเบสบึ้มบั้มมากเสียงดีเสียงเพราะไมค์เนี่ยคุยรู้เรื่องปลายสายบางครั้งบอกว่ามันแปลกๆก็วางสายแล้วโทรใหม่ก็คือสัญญาณชัดบางทีสัญญาณมันอาจจะถูกรบกวนก็ได้เนาะนี่เลยตัวด้านในของมัน ซึ่งเวลาจะแบตนางหมดข้างไหนเดี๋ยวนางก็จะมีเสียงเตือนเองแหละแล้วก็เชื่อมต่อง่ายเป็นบลูทูธใช้อุปกรณ์เครื่องไหน Android iOS ใช้ได้หมดรีวิวจากประสบการณ์ตรงนะเพราะว่าเราใช้เราอยู่กับเขาเนี่ยมา2ปีแล้วก้าวสู่ปีที่2หรือ2ปีแหละจำไม่ได้แต่ซื้อเมื่อปีที่แล้วจำได้ว่าซื้อปีที่แล้วมาปีนี้ก็คง2ปีแล้วแหละ เอาเป็นว่าสำหรับใครที่อยากจะไปตามหูฟังรุ่นนี้นะครับ Hoco รุ่นนี้นะคะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ในเพจมีขอแนะนำใต้บน ทิ้งลิงก์ไว้ให้ บนคลิปนี้ก็คือตรงช่องแคปชั่นนั่นแหละแคปชั่นของคลิปนี้นะครับไม่ว่าหรือช่องทางไหนก็ตามเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้เอาเป็นว่าทุกคนถ้าใครอยากตามก็ไปตามกันได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับกรด้วยนะฮะในการทำคอนเทนต์กดไลค์ให้กันหน่อยกดติดตามให้กันด้วยนะฮะทุกๆช่องทางเลยหรือใครอยากจะไปซื้อตามอะไรก็ไปซื้อเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วก็ไม่ต้องมาสามซื้อกับกรนะเพราะกรไม่ได้ขายกรมาแนะนำให้ทุกคนว่านี่คืออุปกรณ์ที่กรใช้จริงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามกรจะเอามาแนะนำเอาล่ะเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนอีกหรืออะไรยังไงอีกเดี๋ยวติดตามกันขอบคุณทุกคนครับ